ณแหล่งนี้ที่พักจิต ณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ ณแหล่งนี้เรามีสุขความที่ใด ณแหล่งนี้สายธารใจไหลสู่เรา กราบสวัสดีครับอยู่กับผมช่องหลองบูบูนะฮะ วันนี้เราอยู่กับเกม Thai River Wonders ฮ่าฮ่ามาจันแม่น้ำไทยนะฮะ กับทุน แปดร้อยเก้าสิบสี่ จืดนะครับผม ล้างหน้าไก่ไปสามตามหนึ่งวัน อุ้ย อุ้ย scatter จะเข้าเลยเหรอ bet บาทเดียวเอง โอ้ย แม่งเข้าอ่ะ <laughs> มันเข้าเฉยนะ ล้างหน้าไก่ไปตาแรก scatter เข้านะ bet บาทเดียว <laughs> เอาเรื่องจัด จ่ายไหมอ่ะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า <laughs> จ่ายไหมจะจ่ายไหม ศูนย์จุดสี่วายสามดอกหนึ่ง ไม่แตกแล้ว โอ้โห อีกสองหมุนนะ อืม ร้อยรู้เรื่อง <laughs> อีกเกมเป็นหนึ่งบาทก็ได้มาหนึ่งหนึ่งจืด <laughs> ไปเลย ทรงดีแล้วไม่ต้องล้างลงต้องล้างเลยแล้วมา ห้าสิบหมุนไปกันไวๆ แปดร้อยนะ กว่า จืดนะฮะอึบอึบหนึ่งจืด อึบ อึบ อึบเอาสามจืด แล้ววายไม่เกี่ยวอะไรกันเลย ตอนนี้สองจืด คิวสวยสี่สิบหกจืดแล้ววายสองดอกสวย สองร้อยแปดจืดแล้ววายโอ้โหวายทั้งหน้า คิววายทั้งหน้ารวยนี่รวย <coughs> พันหนึ่ง สวยงามปานตะไทย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกจืดนะฮะแตกก็มา super mega ไปเลย ดูต่อดูต่อ อืมสามสิบห้าจืด แปดจืดแล้ววายอีกสองวายสามน่ะโอ้โห ชมพู่แจมแจมแล้ววายมาอีกเต็มห้าดอกอืม สิบเอ็ดจืดแตกเป็นแถบแจกสี่ร้อยสี่สิบห้า มา ยี่สิบห้าจืด โอเค แจมจัด หกร้อยยี่สิบจืดนะเอ้ยวันนี้ตลาดน้ำมาดีจังอ่ะไปแค่สองสามคลิปเองนะ โดนไปนิดหน่อย <laughs> แต่วันนี้มาแล้วคลิปนี้มาแล้วมา อืมโอ้ scatter เข้าครับผม ตัวเดียว สามช่อง โอ้โห แล้วเข้ามาแล้ว scatter โอเค โอเค โอ้ยแล้วยังไหลต่อไป ยังไหลต่อไป ไป สิบสองหมุนนะฮะ มาดูกัน ตลาดน้ำของเรา เงินทั้งหมดเปลี่ยนเป็นทอง โอเค สองจืด โอ้ โอ้โหแล้ว โอฟรีเกมเข้าไม่แตกแล้วไปแตกนอก เศร้าเลย เออ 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 เอา เอา ฟรีเกมอุตส่าห์เข้านะ ได้มาสอง <laughs> ชื่อนะ ฟรีเกมเข้าเสือกไม่แตก โอ้โห ส่งไม่ค่อยดีนะ ส่งไม่ค่อยดีนะ อืม สิบหกจืดไว้ โอ้โห ฟรีเกมเข้าไม่ดีนะ แตกนอกดีนะ ตลาดน้ำ นี่ สามจืดปลาหมึก แล้วอีกสามสิบสี่ สามร้อยสามสิบสี่จืดนะ ไปกันต่อครับผม ไปกันต่อครับผม อุ้ย สองร้อยเจ็ดสิบหก อุ้ย แปดร้อยสิบเท่าแปดพัน ได้ไหม ยี่สิบเท่า อืม อืม สามร้อยห้าสิบสามจืดตรงนี้ <coughs> อืม เอา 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 โอเค ห้าสิบหมุน สาม โอเคอยู่ สามเท่า สี่เท่านะ เบรกก่อนเท่านี้ก่อนดีกว่า ใครชอบคลิปนี้นะฮะ อยากเล่นตามผมนะ อยากเล่นตาม ค่าย ค่ายเดียวกับผมนะครับ กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คอมเมนต์มาเลย อยากให้เล่นเกมไหน อยากให้ทำอะไร นี่ลาไปก่อน สวัสดีครับ